ฮอตติดเทรนด์ ชาวเน็ตจับโป๊ะสองซุปตาร์แอบเดทกันหรือไม่ ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็น และมักจะถูกจับตามองตลอดเวลา สำหรับพระเอกซุปตาร์แดนมังกรเสี่ยวจ้าน ที่ล่าสุดตกเป็นข่าวกับนักแสดงสาวนักร้องชาวจีนหยางจื่อ หลังมีชาวเน็ตได้แชร์คลิปวิดีโอที่ทั้งคู่พูดคุยกันอย่างสนิทสนม จนดูเหมือนว่ามากกว่าเพื่อนร่วมงาน ทั้งการยกมือลูบหัว ป้องปากหัวเราะ และการกระซิบที่ข้างหูจนดูเหมือนว่าหอมแก้มกัน เรื่องนี้ล่าสุดทำให้ต้นสังกัดของเสี่ยวจ้านต้องออกมาชี้แจงว่า คลิปดังกล่าวเป็นคลิปเก่าเมื่อปี 2020 ในงานเลี้ยงสตาร์อวอร์ด 2020 ซึ่งในงานก็มีเพื่อนๆและทีมงานอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมาก แต่ผู้ปล่อยคลิปจงใจตัดเฉพาะหยางจื่อกับเสี่ยวจ้านคุยกันออกมาเพื่อจุดประสงค์ร้าย หวังให้แฟนๆเข้าใจผิด ขอให้แฟนๆอย่าหลงเชื่อข่าวลือ